明月透光，冤鬼风里荡。夜更深，雾更寒。
แฟนหนังบ้านเราอาจคุ้นเคยกับภาพจำของหลินเจิ้นอิงในฐานะอาจารย์ผีกัดตลอดกาลเพียงหนึ่งเดียว แต่นั่นเป็นความสำเร็จในยุคกลางๆของเขาแล้ว ที่จริงเขาเข้าวงการและสร้างสรรค์งานภาพยนตร์มานานแล้ว ทั้งงานหน้ากล้องและหลังกล้อง เรื่องงานว่าเข้มข้นแล้ว เรื่องชีวิตส่วนตัวกลับเข้มข้นมากกว่า เขาคือเด็กเหลือขอในครอบครัวที่ยากจน เลือดร้อนชอบท้าตีท้าต่อย และเคยท้าดวลตัวต่อตัวกับบรูซลีมาแล้ว เนื่องจากเขาไม่เชื่อว่าบรูซลีจะไร้เทียมทานอย่างที่ผู้คนร่ำลือกัน เขาดำเนินชีวิตเยี่ยงจอมยุทธผู้ทรนง มุ่งมั่นและทุ่มเทในงานภาพยนตร์ที่เขารัก ยึดมั่นในหลักการและคุณธรรมน้ำมิตร ยอมเจ็บแทนเพื่อนอยู่เสมอ แม้แต่ในวันที่จะจากไป เขายังได้ทำในสิ่งที่น่ายกย่อง คือแทนที่จะเป็นภาระให้กับผู้หญิงที่ตัวเองรัก เขากลับเลือกที่จะเดินออกจากบ้านไป เพื่อที่จะไปตายอย่างโดดเดี่ยว เพราะไม่อยากให้นางในดวงใจของเขาต้องทนเห็นสภาพร่างกายที่ไม่น่าดู เนื่องจากโรคมะเร็งของเขา และที่แอดจะเล่าต่อจากนี้ไป คือเรื่องราวชีวิตอันสุดเข้มข้นและน่ายกย่องของเขา มังกรทรนงของวงการภาพยนตร์ฮ่องกงอย่างแท้จริง หลินเจิ้นอิง หรือหลำชิงหยิง นักแสดง สตันแมน และผู้กำกับคิวบู๊มือฉมังของฮ่องกง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ ประเทศจีน ในครอบครัวที่ยากไร้ ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด แปด คน โดยเขาเป็นลูกชายคนที่สามในบรรดาพี่น้องชายหญิงทั้งหมด หก คน พ่อกับแม่ของเขาทั้งยากจนและไม่ได้เรียนหนังสือ พวกเขาหาเลี้ยงลูกๆ ด้วยการรับจ้างทำงานในร้านอาหาร และได้อพยพเข้ามาอยู่ฮ่องกงในท้ายที่สุด ที่ฮ่องกง เด็กชายหลินเจิ้นอิงได้เข้าเรียนในชั้นประถมศึกษา แต่ก็ได้เรียนอยู่เพียงแค่สองปี จากนั้นก็ต้องเลิกเรียน พ่อของเขาได้พาเขาไปฝากเข้าเรียนวิชางิ้วปักกิ่ง เพราะคิดว่าน่าจะทำให้ลูกชายของเขาหาเลี้ยงตัวเองได้มากกว่าการเรียนหนังสือ ที่โรงเรียนงิ้ว เนื่องจากเขามีรูปร่างที่ค่อนข้างผอมบาง จึงมักได้รับบทเป็นตัวละครหญิง รวมถึงการเป็นสตันท์ดับเบิลให้กับนักแสดงสาวๆ ในกรณีที่ต้องเล่นคิวผาดโผน และเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นนักเรียนที่มีความดื้อรั้น และไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์เอาซะเลย เขาทนอยู่กับการต้องอัดอั้นอยู่ในโรงเรียนงิ้วได้เพียงห้าปี เพราะเขาคิดว่านั่นมันไม่น่าใช่ทางที่เขาต้องการเดิน และด้วยการแนะนำของเพื่อน เขาจึงได้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ในที่สุด ในวัยแค่เพียง สิบเจ็ด ปี เขาได้เข้าร่วมกับจักรวาลชอว์บราเดอร์สในฐานะสตันท์แมนและครูฝึกศิลปะการต่อสู้ให้กับนักแสดง เขาได้ค่าแรงแค่วันละ หกสิบ เหรียญฮ่องกง ยี่สิบ เหรียญถูกหักค่าหัวคิว อีก ยี่สิบ เขาเอาไปให้แม่ ที่เหลือเก็บไว้กับตัว เพื่อที่จะเอาไว้ใช้และซื้อขนมให้น้องๆกิน ซึ่งหลินเจิ้นอิงเคยบอกว่านั่นเป็นช่วงเวลาที่พวกเขามีความสุขอย่างที่สุด ด้วยความห้าวและถือดีในฝีมือของตัวเอง เขาเคยเดินเข้าไปท้าบรูซลีดวลกันตัวต่อตัวมาแล้ว เพราะเขาไม่เชื่อว่าบรูซลีจะเก่งกล้าไร้เทียมทานอย่างที่คนเขาลือ ก่อนที่ตัวเขาเองจะโดนบรูซลีอัดจนปลิวไปปลิวมาทั่วห้อง แต่ความห้าวเป้งของเขากลับสร้างความประทับใจให้กับบรูซลี เรื่องราวจบลงด้วยการที่เขาได้เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของบรูซลีในที่สุด ซึ่งตอนนั้นเขามีอายุแค่เพียง สิบเก้า ปี เขาทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ช่วยส่วนตัว และร่วมออกแบบคิวบูในหนังของบรูซลีถึง ห้า เรื่อง คือ The Big Boss หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง Fist of Fury หนึ่งเก้าเจ็ดสอง Enter the Dragon หนึ่งเก้าเจ็ดสาม The Way of the Dragon และ The Game of Death หนึ่งเก้าเจ็ดแปด และความเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนของเขาก็ไม่เคยห่างหายไปไหน เขามักมีเรื่องชกต่อยกับคนนั้นคนนี้ไปทั่ว แม้แต่ระหว่างการถ่ายทำ The Big Boss ที่เมืองไทย บรูซลีก็ต้องตามไปประกันตัวเขาจากโรงพัก เพราะถูกจับในคดีทะเลาะวิวาท ในตอนที่บรูซลีตายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เขารู้สึกเศร้าเสียใจอย่างมาก แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเดินหน้าต่อ ด้วยการเข้าไปร่วมกับทีมสตันของหงจินเป่า ด้วยความสามารถและทักษะในการเล่นแอคชั่นที่ยอดเยี่ยม เขาจึงได้เป็นมือขวาของหงจินเป่า และทำหน้าที่หลังกล้องในฐานะผู้ช่วยผู้กำกับ ผลงานการแสดงหน้ากล้องของเขาเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ด้วยการไปรับบทเป็นนักฆ่าพัดมรณะที่ต้องเป็นคู่ต่อกรของหยวนเปียว ในหนัง The Magnificent Butcher หรือไอ้หนุ่มหมูหินของหงจินเป่า ลูกพี่ของเขานั่นเอง และผลงานของเขาก็เป็นที่ประจักษ์ต่อผู้ชม กับการที่เขาได้รับรางวัลผู้กำกับคิวบูยอดเยี่ยมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง จากหนัง The Prodigal Son หรือไอ้หนุ่มเหลือขอ รวมถึงการแสดงหน้ากล้องที่ได้รับความชื่นชมจากคนดูเป็นอย่างมาก กับวิชาการต่อสู้แบบยงชุนที่เขานำเสนอบนจอ รวมถึงความทุ่มเทให้กับบทด้วยการโกนคิ้วทั้งสองข้างออก เพื่อเพิ่มความสมจริงและน่าเชื่อถือ ให้กับบทปรมาจารย์ผู้เยี่ยมยุทธที่เขาแสดง แต่ความรุ่งโรจน์ที่แท้จริงในฐานะนักแสดงของเขาเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เมื่อเขาปรากฏตัวในบทนักพรตปราบผีในหนัง The Dead and the Deadly หรืออำดีผีไม่กัด แต่หนังที่เป็นการสถาปนาสถานะอาจารย์ผีกัดของเขาให้มั่นคงถาวรตลอดหลายสิบปีหลังจากนั้น ก็คือหนังผีกัดอย่ากัดตอบที่ดังถล่มทลายไปทั่วโลก และเขาก็ได้สร้างภาพจำของอาจารย์ผีกัดให้กับผู้ชมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มีสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับหนังผีกัดอย่ากัดตอบที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ คือหลังจากที่หนังฮิตและทำเงินอย่างมโหฬารทาง Golden Harvest ต้นสังกัดของหนังก็เลยมีแนวคิดที่จะนำหนังผีกัดไปบุกตลาดอินเตอร์ ด้วยการจะให้หลินเจิ้นอิงนำแสดงในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ ร่วมกับนักแสดงฮอลลีวูดระดับทันยาโรเบิร์ตเลยทีเดียว แต่ด้วยความยุ่งยากซับซ้อนในขั้นตอนการสร้าง หนังจึงถูกยกเลิกการถ่ายทำไปในท้ายที่สุด หลังจากประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามกับหนังผีกัดอย่ากัดตอบแล้ว หลินเจิ้นอิงก็ได้ขึ้นจอในฐานะอาจารย์ขมังเวทในหนังตระกูลผีกัดอีกล้านแปดเรื่อง ทั้งภาคต่อ ภาคแยก ภาคพิสดารเยอะแยะไปหมด เช่น ผีกัดอย่ากัดตอบสอง หนึ่งเก้าแปดหก ผีกัดอย่ากัดตอบสาม หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ผีกัดอย่ากัดตอบไม่ให้กัดก็ฟัดทั้งตัว หนึ่งเก้าแปดเก้า ผีกัดอย่ากัดตอบตอนผีรอบจัดกัดหมู่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และแม้จะหนีจากหนังแนวโบราณมาอยู่ในหนังยุคปัจจุบัน เขาก็ยังไม่สามารถจะสลัดพ้นจากบทอาจารย์ผีกัด เพราะแกต้องสวมบทจ่าตำรวจผู้เรืองอาคมในหนังสาธุอมเบ่งผ่า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ซึ่งแอดคิดว่ามันเป็นหนังที่สนุกอย่างถึงที่สุด รวมถึงหนังอินเตอร์ที่ผู้สร้างชาวฮ่องกงมั่วนิ่ม จับเอาอาจารย์หลินไปปะกับคนป่าผู้น่ารักอย่างนิเชา ซึ่งกำลังดังจากหนังเทวดาถ้าจะบ้อง ด้วยหนังอย่างเทวดาถ้าจะบ้องภาคพิสดาร Crazy Safari หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อีกต่างหาก เอาผีกัดไปเต้นก๋อยๆ ในป่าแอฟริกาจนได้สินะ ในช่วงกลางทศวรรษที่ เก้าสิบ เมื่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ของฮ่องกงที่เคยเฟื่องฟูเข้าสู่ช่วงขาลง รวมถึงหนังตระกูลผีกัดของหลินเจิ้นอิงด้วย ที่ก็ต้องซบเซาและถดถอยไปตามกาลเวลา แต่กลับไม่ใช่ในจอแก้ว เมื่อเขาถูก เอ ที วี จ้างให้เขามาเล่นหนังชุดผีกัด ด้วยค่าตัวที่แพงนับล้านล้านเหรียญ นั่นคือซีรีส์ท้าผีกัดข้ามศตวรรษ หนึ่งเก้าเก้าห้า ซึ่งประสบความสำเร็จทางด้านเรตติ้งเป็นอย่างสูง และได้ปลุกชีวิตหนังผีกัดให้กลับมาฮิตอีกครั้ง รวมถึงบทอาจารย์ผีกัดของหลินเจิ้นอิงด้วย เพราะความสำเร็จของซีรีส์ภาคแรกจึงได้มีการสร้างภาคสองตามมา ซึ่งก็ประสบความสำเร็จถล่มทลายเช่นเคย แต่น่าเสียดายแม้ เอ ที วี จะประกาศสร้างภาคสามแล้ว แต่เพราะปัญหาเรื่องสุขภาพที่ทรุดหนักของเขา ทางช่องจึงต้องประกาศยุติการสร้างไปในที่สุด ในระหว่างการถ่ายทำซีรีส์ชุดนี้ เขาก็ได้เริ่มสานสัมพันธ์รักกับนักแสดงสาวใหญ่หยวนกิงตัง ซึ่งจะกลายเป็นผู้หญิงที่เป็นรักสุดท้ายของเขา แม้จะถูกผูกติดกับบทอาจารย์ผีกัด แต่หลินเจิ้นอิงก็ได้ไปแสดงในหนังแนวอื่นๆ อีกมากมายหลายเรื่อง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นหนังแอคชั่นที่ตัวละครของเขาเต็มไปด้วยความเท่ เช่นในหนังดิบ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ของหงจินเป่า รวมถึงหนังแอคชั่นที่ไม่เกี่ยวกับผีกัดหรือเวทมนต์ ที่แอดคิดว่ามันเป็นบทที่โคตรเท่ของเขาแล้ว นั่นคือบทตำรวจรุ่นใหญ่จอมลุย ในหนังท้าดวลทะลักขีด หนึ่งเก้ เก้าเก้าสอง หลินเจิ้นอิงได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงบทสมทบที่มีความเท่ ความคูลและความโดดเด่นไม่แพ้นักแสดงนำของเรื่องเลย บางครั้งก็เด่นเกินหน้าพระเอกก็มี คือถ้าหนังขาดพระเอกก็ยังไปต่อได้ แต่ถ้าขาดอาจารย์หลินไปนี่หนังหมดสนุกเลย หลินเจิ้นอิงถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งตับจากการที่เป็นคนดื่มหนักมาตลอดชีวิต อีกทั้งยังต้องใช้ร่างกายอย่างหักโหมจากการเล่นคิวแอคชั่น หลังจากได้รับแจ้งข่าวร้ายจากหมอ เขารีบออกจากโรงพยาบาล เพื่อไปสะสางงานที่คงค้างของเขาให้จบ โดยไม่ฟังในคำทัดทานของหมอเลย สำหรับเขาแล้วงานหนังที่เขารักคือสิ่งที่สำคัญมากกว่าสิ่งใด สองสัปดาห์ก่อนเสียชีวิต เขาได้เก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านของหยวนกิงตัน แล้วไปขออาศัยอยู่ที่บ้านพี่สาวของเขาอย่างเงียบๆ เพราะไม่ต้องการให้ผู้หญิงที่เขารักต้องทนเห็นสภาพร่างกายที่ย่ำแย่ และความเจ็บปวดในวาระสุดท้ายของเขา รวมถึงการที่ไม่ยอมให้ลูกๆ หรือเพื่อนๆในวงการเข้าเยี่ยมด้วยเช่นกัน เขายอมตายอย่างโดดเดี่ยว ดีกว่าจะให้คนที่เขารักต้องเจ็บปวด จากการที่เห็นเขาทุกข์ทรมานจากโรคร้าย เขาจากไปอย่างสมศักดิ์ศรีในวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ทิ้งไว้เพียงผลงานภาพยนตร์ที่น่าจดจำที่เขาได้สร้างสรรค์ไว้กว่า สี่สิบ เรื่อง ตลอดระยะเวลา ยี่สิบหก ปีที่อยู่ในวงการ แม้เราจะติดภาพของเขากับการเป็นอาจารย์ผีกัดผู้อาวุโสมาตลอด แต่แท้จริงแล้วหลินเจิ้นอิงมีอายุเพียง สี่สิบสี่ ปีเท่านั้นในตอนที่เสียชีวิต และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอาจารย์ผีกัดหนึ่งเดียวในดวงใจตลอดกาลของผู้ชม หลินเจิ้นอิง